สนับสนุนโดยโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์
เอาละครับกลับมาแล้วฮะงานนาฏราชปีที่ สาม ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเจ็ดสีในปีนี้นะครับเราเหลืออีกไม่กี่รางวัลเท่านั้นเองสี่รางวัลด้วยกัน
สี่รางวัลไฮไลท์ของเราค่ะ
ผู้กำกับนักแสดงนำฝ่ายชาย
นักแสดงนำฝ่ายหญิง
แล้วก็ละครยอดเยี่ยมนั่นเอง
ดังนั้นช่วงวินาทีต่อจากนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่นี่ลุกไปไหนไม่ได้เพราะนี่คือไฮไลท์นั่นเอง
โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ารางวัลต่อไปครับ
รางวัลต่อไปนะคะเราได้รับเกียรติการมอบรางวัลจากสองท่านนี้นะคะคุณวีรภาพสุภาพไพบูลย์และคุณวรนุชพิรมภักดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็รางวัลสำคัญที่เราจะประกาศต่อไปนี้นะครับก็คือรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมครับ
โอ้ค่ะหน้าที่ของผู้กำกับนะคะจริงๆแล้วนุ่นว่าไม่ได้แตกต่างจากวัทยากรในการควบคุมแล้วก็คอยประสานงานทุกๆตัวโน้ตจากเครื่องดนตรีนะคะให้มีเสียงที่ไพเราะแล้วก็ลื่นไหลมากที่สุดค่ะ
ใช่แล้วครับ ในปีที่ผ่านมานะครับก็มีละครเรื่องเยี่ยมมากมายหลายเรื่องนะครับก็ผ่านมือของผู้กำกับมากฝีมือหลายท่านนะครับ และผู้เข้าชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมมีดังต่อไปนี้ครับ
โชติรัตน์รักเริ่มวงจากดอกส้มสีทอง
เพราะฉันจะไม่มีวันยอมเป็นเมียหลวง ฉันจะไม่มีวันยอมเป็นเมียหลวง
ไม่มีใครเขาใช้ความเป็นผู้ดีบนเตียง
เธอเป็นแค่กระเบื้อง หรือถ้าจะเป็นดอกไม้เนี่ยก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทาง ถึงสีจะสวยดี แต่ก็ไม่มีใครเอาใส่ใจกันหรอก เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงจากรอยไหม
คนเป็นไม่หญิงด้วยกันแย่อย่างพี่บอกเข้าใจความรู้สึกของข้าเจ้าพ่อง
และแย่อย่างมึงเข้าใจ คนที่ถูกแย่งของรักไปจากหัวใจอย่างกูพ่อง
เมื่อจะหักคอมันเองเจ้า
ความฮัก ถึงมันจะมาช้า มันก็เป็นความฮักหัวใจครับ
ถกลเกียรติวีรวรรณจากข้ามเวลาหารัก
เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า
เธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันและเธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะรัก และอยากจะบอกเธอคือทุกสิ่ง
ฉลองภักดีวิจิตรจากเสาห้าตอนทัพทิมสยาม
พวกหอกข้างแคร่ มันเป็นอันตรายต่อประเทศของเรา
กำจัดมันให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทย
ทับทิมสยามสีแดง อยู่ที่ใคร
อนุวัฒน์ถนอมรอดจากเสือสั่งฟ้า
พ่อรักแกมากนะเจ้าเพชร
ยังไงเองก็หนีข้าไม่รอดหรอก
อยากรู้ว่าพี่ เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าชุมหรือไม่
ตัดสินลำบากมากเลยนะคะเนี่ย
ครับตอนนี้ก็ ผลรางวัลอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ รีบแกะเลยค่ะเพราะว่าอยากทราบมาก
รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมได้แก่
คุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงค่ะจากละครเรื่องรอยไหมนะคะ
ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ไทยทีวีสีช่องสามนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณช่องสามครับ ที่ให้โอกาสทำละครดีๆนะครับขอบคุณ นักแสดงทุกๆท่านนะครับ กำกับ ดีขนาดไหนถ้านักแสดง ถ่ายทอดตามความต้องการเราไม่ได้ งานออกมาไม่สมบูรณ์หรอกครับขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ พ่ออีทนะครับป๋าตู่นะครับ ขอบคุณ ดวงวิญญาณของป๋าสอสมชายนาจินดานะฮะ ที่พร่ำสอนเรื่องเกี่ยวกับการแสดงซึ่งผมนำการแสดงมาใช้ในการกำกับครับขอบพระคุณ ทุกคะแนนโหวต ขอบคุณผู้จัดนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับพระเอกคุณภาพเจ้าของ